สวัสดีค่ะพบช่องออง
สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกับเบลเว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 ล วันนี้นะคะเรามา คาเฟ่
ชื่อ ดิน
ดิน
คาเฟ่
เป็น
คาเฟ่ ดินคาเฟ่นะคะ
ไปเล่นกัน
รู้ไหมแต่แกตอนที่ที่ปิงอะพูดอยู่ใช่ไหม แล้วที่พี่ปิงทำแบบเนี้ย คือพี่ปิงกระซิบพี่ตรงว่าพูดด้วย ไปน้ำก่อนค่ะ ไปซื้อน้ำกันนะคะ ไปซื้อน้ำ แม่ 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 แม่
เอาอะไรลูก
เล็กเกินเบอร์
แบ่งเลย
ของของตองมันยังเที่ยวกันอีก ทั้งเลยต้องยืดขาไปข้างหน้าเพราะมันหดขาแบบนี้ไม่ได้ไง
อันนี้เล็กมากเลยนะเป็น
มีบอลเนี่ย
baby อะ baby ในนี้คืออะไร เป็นอุปกรณ์ชงกาแฟ
เดี่ยว
ปิงหันหน้ามาหน่อยปิง ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวรอปิงหันหน้ามา เออ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ โอ้ สวย โอเคค่ะ เตะบอลไหม เตะบอลไหม มาเร็ว มาค่ะ
โอเค
อืม ถือไปให้พี่เขา
นี่นะคะเบอร์หนึ่งนะคะ แค่ทั้งตัว
ทำไมอะน้องก็แค่อยากออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปไหนอะไปไหนอะ
อันนี้คือช้อน นี่ก็คือน้ำของเรานะคะ
มิกซ์เบอร์รี่กับมัทฉะลาเต้ค่ะ ยังไงบ้างอร่อยไหม ทางนี้ค่ะ
ให้ช้อนตัก
เอาไม่เล่นแล้วเหรอ ไปไหนอ่ะ
อันนี้ถ่ายตรงนี้
ถ่ายรูปก่อน
ดูภาพนิ่งเหรอ หนึ่ง สอง สาม
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
ไม่มาพร้อมกันล่ะ
แนวตั้งกล้อง
ไปไหนมาเหรอ เอ้ย น่ารักอ่ะ ปิงฝนตก มาก่อน มาก่อน มานี่เร็ว ฝนตกแล้ว
อ้าวตกแล้วเหรอ
ไม่ไปเล่นน้ำฝนค่ะ เข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ
เอาไหม เอาไหม
ไม่เอาอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
มัน sleeping อ่ะ เออมัน sleeping อ่ะ
ใครคิดว่าฝนหยุดแล้วยกมือ
เปรี้ยวไหม
สองเสียง
หรือว่าเอียงเอียงแก้วอ่ะ เอียงแก้วตักอ่ะ เออ โอเค
Wow.
ถึงแล้ว
ฝนตกอีกแล้วอ่ะ เหลือปิงเล่นอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
ปิงปิง เขามีบ่อน้ำให้เป็ดด้วยอ่ะ เฮ้ย
มันคือน้องเป็ดอ่ะ น้องเป็ดน่ารัก
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขโมยลำไย ขอได้ไหม